กินไรมันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ อ้าวอา,อาใครอ่ะอ๋อนี่ไงไอชุดดำอ่ะนี่ไงหาเจอแล้วคนนี้ก็เคยชอบเรา <c oughs> คนนี้ก็เคยชอบเราทำไมไม่ตื่นน่ะตื่นดิ ทำไมเขาไม่ตื่นเขาตายแล้วหรอเล่นกับเราอยู่ดีๆก็หายไปเลยตื่นสิเ,อ,อ,เอ,อ้คนมายิงแอ้วอลเราอะตื่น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 อ้าวไอ้สองคนนีม้มายืนเอืออะไรที่นี่วะ ออออเอ้เงอนงอนแบบไม่ผิมอ้า,อาวอะไรวะผู้ชายเงอนเราสองคนอะไรวะงงมากคืออะไรวะเงอนเราทำไมเนี่ยเปิดเปิด เนี่ยงงมากเอาเขาเขาเขาชวนเรามาด้วยเขาชวนเรามาเฉยท <den ker> ุกคนสวัส <to> ด <ils> ีส <polymer> วัสดีวัสต เป็ไกดเลยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราไปจีบคนอื่นต่อนะคะจีบซ้อนนะคะทุกคนไปเลยแล้วก็จะมาสนใจคนเดียวตรงนี้สนใจไปเลยจะมีใครมาจีบเราไหมนะ งใจไปเลยแล้วเ่ี้บุก็ได้นะเว้ยยืนอยู่นั่นอะแล้วคนนี้วันนี้มันนั่งเล็งเราเนี่ยมันนั่งเล็งอยากเข้าหาเราแต่ไม่กล้าเข้ามาดูมันดูมันดูมันพยายามให้เราเห็นกว่าน้านี้มันก็ยังมานั่งตรงหน้ากูอีกเออเอาเข้าไปอืมโอเคไงต่อแล้วไงต่อ ทางนี้แล้วกันมาทางนี้แล้วทุกคนแล้วมันจะย้ายที่มารลังข้างหน้าละอีกไหมเเฮ้ยมาแอบสองตูดแล้วไรไงวันเนี้ยออกไปมาซองมือตูดแล้ว เจอโรคจิตแล้วเนี่ยหาแล้วไม่เจอหรือเปล่าก็ <c oughs> หาอย่างเล่นด้วยอันเดอย่างเล่นด้วยอันเด <c oughs> ไปหาจีผู้ชายดีกว่านี่คืองานของเราก <c oughs> ารจีผู้ชายนี่คืองานของเราไม่มีคนเฝ้ามองเราอยู่อ่ะก็หา ูเฉยนี้นีเก็จะอ้อมมาทางนี้แล้วกันเอา้ายังหันมามองเราอีกคนี้ก่อนนะบ๊ายบายถ้ายังมองเราอยู่ไหมไปดูดิอา้าวหันมาอีก เอ้าหันอีกแล้วเอ้าหันเอ้าหันอาจจะหันตามทำไมเนี่ยขโมงอยู่นะทุกคนเฮ้ยเนี่ยไอ้บังเธออยู่นัดจ้าทำอะไรหา หัวมันเล่าเลยนี่หว่าคนนั้นเออแล้วไงต่อหัวยังไม่โตนี่หว่าอยากให้เราตามไปดูมัน มันคลิกตึกตึกนะ่ะมันอยากให้เราตามไปดูมันดูมันเอ้ยเกินดูมันจะมันสอกหาแนวลนนลนหลิดกั้ยเจอลงันเล็บเ็นจะได้บัตรที่จะได้ต่อไปไหนโดนซองค้ง <c oughs> บางมาตีซ้อนห้าเล่นน่ะนี่นมันกีดือ้อเออจะได้ต่อไป ถ้าป่าถ้าอยากเห็นน้ำไปไปฟิลกุหัวต่ำมาตั้งหัวตัำมาตั้งไอหัวต่ำมันหัวหัวหัวควันกุพับโอ้ข้อหาอะายรุนนี้เป็นไปอาไมบิบมาซื ฮฮ่่าาจะได้ตอบวันนี้ปิ <és> ้วฟื้นฟื้นว้าคอมันภูมิ้างภูมิวันนี้ข้อเบี้ยวข้ห้านี่เบี้ยวขันเบี้ยวอัปลักและอัปปีมากเอายืนนิ่งอะไรของมัน ขึ้นเสาวไฟโอ้ยสิพัดกูขึ้นเสาวไฟสิเบ่งมันโดดอึดแนวเหตุเอาขึ้นก็ข,ขึ้นเออจะได้ไหลลงเนอะ้องมาใหม่จะมาใหม่ เออมันไม่ไปไม่สำเร็จอีกแล้วเร็วๆดีโอ้ม่ขึ้นไลท์ที่แล้วกูยังขึ้นบ่ไดอยู่ kinh rầu phái nhà hòmán ôi nè, khó thở, ngõ hòm á, cái gì hòm, à, áo ma sai ngõ, đùng. ไม่ชีกินย,ยังเยี่ยมยังยังก้อฮะฮืนเป็นบ้าบ่ มันเป็นบ้าโอ้ oh, <no. S 1> ไปหาจีผู้อื่นแล้วตอนนี้เราสามารถทำกาลินาพิกเซลในแบบของตัวเองได้แล้วนะคะทุกคนคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยคะ่ะโอเคเมื่อคลิกมาที่ลิงก์แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปเลย อย่าลืมล็อกอินด้วยนะคะของเอิญนะ่ะล็อกอินเป็นอ่าเฟซบุ๊กนะคะล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะมาที่หน้านี้เลยฉันได้อ่านและยอมรับโอเคยอมรับไป2อ,อันเลยนะคะอะไรวะเลือกกล่องเหรอรูปรูปหน้าอันนี้เป็นหน้ามาแล้วก็เลือกเอินก็จะสร้างอันนี้โอเคถัดไปเราสีนี้นะคะเอ้ อ้าวเอ้ยกระป๋องพระทคถือเอคถืออันปืนก็ได้มีแค่นี้เหรองี้ทุกคนเราจะเอาถือกระทะกันแล้วกันทำยังไงอ๋อมันสามารถทำไอ้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ R O V อะไรตรงนี้ได้ด้วยแต่ว่าเอิร์นชอบ R O V ว่ะจะเอาอันนี้ดีกว่าเอาลูก R O V ดีกว่าไหมวะลูกนี้เอยลูกนี้โคตรเท่ ให้อันนี้อันของตัวกลุ่มๆของมันชื่อออลิสเนาะคาถาอลิสอันไหนดีวะอันเท่หรืออันน่ารักดีนี่อันนี้หัวอลิสอันนี้คาถาอลิสใช่ไหมไม่รู้ไปเลยเรียบร้อยเสร็จแล้วหรอของในงานดูเพิ่มเติมที่แถบบวก30กานน่าคืออะไรวะ น,นี่เอินสร้างเสร็จยังเนี่ยถัดไปได้หรอถัดไปชวนเพื่อนสร้างพิกเซลผ่านลิงก์เชิญบันทึกรูปเลยบันทึกรูปเลยจ้าสามารถนำไปตั้งโปรไฟล์ได้เลยว่าสั้นเสร็จแล้วหรอไงอย่าลืมร่วมงานนี้ด้วยนะทุกคนนี่ไงกาลิน่าเวิร์2021นะคะที่ช่อง YouTube กาลินาฟรีไฟล์เลยจ้าได้รับของรางวัลด้วยด้วย